สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบมีใจให้คุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่ดึงดูดคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ค่ะขออนุญาตเช็คพลังงานนะคะ ผู้ที่พบ random ชุดนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้ อาจจะเป็น vice versa ได้นะคะ สลับพลังงานได้นะคะ ห้าดาบ Devil นะคะ เก้าถ้วย สามดาบนะคะ Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนคุณได้ผ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดหัวใจนะคะ มีการเสียใจเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจ หรือว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น มีความ toxic เกิดขึ้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็คุณดูเหมือนแบบว่าอาจจะมีเรื่องเสียใจกับคนที่มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ ของใครนะคะที่แอบมีใจให้คุณอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ สามเหรียญนะคะ สองเหรียญนะคะ สิบเหรียญนะคะ King of Wands นะคะ The Emperor นะคะ พลังงานของคนที่แอบมีใจให้คุณอยู่นะคะ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ในตอนนี้ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแบบว่า คนที่มี power นะคะ ในการทำงานนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่สามารถสั่งการได้นะคะ อาจจะมีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานะคะ เขามี passion ในการทำงานนะคะ เป็นคนที่มีความ create ในการทำงานนะคะ เป็นคนที่อยู่ระดับแถวหน้านะคะ ในการทำงานนะคะ เขาทำงานเก่งนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็น คนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันได้นะคะ สามเหรียญนะคะ อาจจะเป็น คนที่อยู่ในสถาบันเดียวกันได้ เพื่อนสมัยเด็กประถมมัธยมได้ หรือว่าผู้ร่วมงานนะคะ หรือว่าอยู่ในองค์กรเดียวกันนะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ สิบเหรียญนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ เหมือนตอนนี้เขาพยายามอยากจะ ทำอะไรบางอย่างนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ ขอพลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ ที่เขาแอบสนใจคุณอยู่นะคะ ใบแรกเลยนะคะ Devil นะคะ Two of Pentacles นะคะ แปดถ้วยนะคะ Two of Cups นะคะ สี่ถ้วยนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขามีความเหมือนกันนะคะ Two of Cups นะคะ คุณอาจจะมีลักษณะที่เหมือนกับเขา บุคลิกเหมือนกับเขา นิสัยเหมือนกับเขา อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หากคุณเป็นคนชอบทำงาน หากคุณเป็นคนชอบทำงาน เขาก็เขาเองก็เป็นคนที่ชอบทำงานด้วยเช่นกันนะคะ เป็นถ้าคุณเป็นคนขยัน เขาก็เป็นคนขยันนะคะ คือคุณมีมุมมองอะไรที่เหมือนกัน คุณและเขามีมุมมองอะไรที่เหมือนกันนะคะ ที่เขามองเข้ามาแล้วเหมือนเขาส่องกระจกอะค่ะ เหมือนเขาดูตัวเองอะค่ะ สิ่งนี้นะคะ ที่ทำให้คุณและเขามีการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็น twin flame ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนกับเขามากนะคะ เขาก็รักคุณนะคะ แต่เขาเหมือนจะต้อง balance อะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างสิ่งสองสิ่งนะคะ มีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ เขาอาจจะหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังคงแอบมามองคุณอยู่นะคะ แอบมาส่องคุณอยู่นะคะ เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้เขายังคงทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แต่เนี่ยค่ะ รอคอยนะคะ หรือว่าแอบมองคุณอยู่ส่องคุณอยู่ห่างๆนะคะ แต่ว่าคุณมีความดึงดูดกับเขามากนะคะ เดวิลนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างดีหน้าตาดีนะคะ มีเซ็กแอพพีลสูงนะคะ ดึงดูดเขานะคะ ทำให้เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ คุณก็มีเสน่ห์มากๆสำหรับเขานะคะ ค่ะ แล้วมาดูอีกนะคะว่าแล้วในสายตาเขาเขามองว่าคุณเป็นคนแบบไหนอีกนะคะ นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ งานถนัด เหนื่อยกาย ผลกระทบ ผู้ชายใจดี ปัญหา สิ่งที่เขามองมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ สิ่งที่เขามองคุณมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานในสิ่งที่คุณถนัดนะคะ ทำงานในสิ่งที่คุณรักนะคะ และคุณก็ยอมนะคะ ในการทำงานหนักนะคะ เป็นคนขยันในการทำงานนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนะคะ สิ่งที่เขามองคุณมา แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนใจดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายใจดี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงใจดี แต่คุณอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างให้เขาประหลาดใจได้นะคะ เหมือนแบบว่า หักมุมอะค่ะ ทำคุณอาจจะมีนิสัยที่มันแตกต่างกันได้นะคะ แล้วเมื่อเขาเห็นคุณเขาก็รู้สึกประหลาดใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ปัญหานะคะ คือ คุณและเขาอาจจะมีปัญหากันอยู่ก็ได้นะคะ ในตอนนี้ หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ หากเขาทำอะไรลงไปนะคะ เขาก็กลัวว่าคุณและเขาอาจจะมีปัญหาตามมาก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะชอบขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะคะ หรือคุณชอบความเร็วได้นะคะ ค่ะมาดูไพ่ Oracle นะคะ อยากบอกอะไร Romance นะคะ Opportunity Take action นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ จะมีโอกาสนะคะ จะมีโอกาสที่คุณและเขานะคะ จะมีการ take action กันเกิดขึ้นนะคะ แล้วจะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ